ถ้าเรายังทะเลาะกับตัวเอง เราไม่มีวันที่จะอยู่กับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข
ลึกซึ้งครับ
นะครับ
ลึกซึ้ง
ซึ่งโอ้โหขอบคุณครับ ผมจ่ายพี่เข้าไปแพงให้พี่เขาตบมือ พี่ตบมือได้เลยครับ พี่ตบมือได้เลยครับ พูดเล่นผมไม่ได้จ่ายพี่ โอเคครับ คืออย่างนี้ครับ
ครับ
หลายครั้งเนี่ยเราพยายามที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับนะผมไม่ได้ให้ยกมือในที่นะ
อืม
แต่ให้ยกโคมพรึบอะว่าใครทะเลาะคนรอบข้างบ้างนะครับ ไม่ต้องยกก็ได้นะฮะหรือว่าคนในที่ทำงานนะครับยิ่งถ้าหัวหน้านี่ห้ามถามในที่นี้เลยนะฮะโอเค
อา
เพราะอะไรฮะเรายังทะเลาะกับตัวเองอยู่
อา ครับ
เราหนีคนได้ทุกคน แต่เราไม่มีวันหนีพ้นใจตัวเอง
อา จริง
บอกแล้วหายไปคือผมเนี่ยคมคือคำโอเคนะครับ
คมมาก <chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า no matter where you go there you are นะครับก็คือว่าคุณไปที่ไหนคุณก็พาใจไปทุกที่นะครับ
อืม
ทีนี้อันดับแรกถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์ในองค์กรของเราราบ